สวัสดีค่ะปุ๊กค่ะ รุ่นใหม่มาแล้วนะคะ Viola ค่ะ ที่สำคัญเป็น texture ใหม่ด้วยค่ะ เนื้อไนร่อนเกรดพรีเมียมค่ะ รีเอนไนท์นะคะ มันเงาหรูหรา และได้โทนสีเคลือบประกาย เป็นเฉดสีใหม่ สีที่พี่เห็นนี้เป็นสีใหม่เหมือนกันนะคะ เป็นสีเขียวค่ะ อีโบนี่ค่ะ เป็นเขียวที่ปุ๊กให้เสน่ห์ในการตัดเทาทำให้มีความละมุนในการหมุนในทุกองศา ละมุนมากๆในความเหลือบ ใน texture เลยนะคะ จะเห็นความมันเงาเหลือบของ texture ที่อยู่ในตัวเนื้อผ้าอยู่แล้ว และยังกันน้ำได้อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ น้ำหนักจึงเบามากนะคะ สี่ร้อยสามสิบห้า กรัมเท่านั้น ในราคาพิเศษนะคะ ในรุ่นใหม่นี้ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมตุ๊กตาพวงแถมนะคะ ที่ปุ๊กจะมีให้ในคลิปนี้ปุ๊กอัปเดตเป็นรุ่นใหม่ให้ค่ะ เป็นตุ๊กตาเสือนะคะ น่ารักแบบนี้ พิเศษสำหรับปีนี้เลยค่ะ ปีเสือนะคะ ต้องเฮงและปังเท่านั้นค่ะ ใน Viola ที่สำคัญนะคะ พี่ วี พี นะคะ ได้ลดเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ จัดส่งฟรี อี เอ็ม เอส ค่ะ ในทรงช้อปปิ้งทรงสวยแบบนี้ สายนะคะ ในคุณสมบัติที่ปรับเปลี่ยน ปุ๊กทำให้แบบปรับเปลี่ยนได้ ด้วยสายเส้นสั้นที่เป็นหนังวัวแท้ หนังแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะพี่ขา ปลดออกได้ และลายหนังสวยมาก หนามาก พี่สามารถนำสายเส้นนี้ใช้กับสินค้ารุ่นอื่นได้เลยค่ะ พร้อมสายสะพายยาวนะคะ ที่เป็นสายไนร่อน ไว้พี่ปรับเปลี่ยนใช้งานในการ ครอสบอดี้ พี่ท่านไหนที่ตัวสูงนะคะ ก็สามารถใช้ในสายเส้นยาวที่เป็นสายไนร่อนได้เช่นเดียวกัน เป็นอะไหล่รมดำค่ะ เกรดพรีเมียมที่ต้องสั่งผลิตเท่านั้น เดี๋ยวปุ๊กจะใส่ให้ดูนะคะว่าง่ายมาก ใช้งานง่ายทั้งปลดเข้าปลด ใส่ประกอบแบบนี้ เป็นทรงช้อปปิ้งทรงสวยในอะไหล่รมดำหรูหรากลมละมุน เข้ากันทั้งข้างๆข้างหน้า ย้ำนะคะนี่คือสีเขียวใหม่สวยและหรูมาก เข้ากันที่สุดค่ะ เรามาดูสีถัดไปนะคะ แล้วเดี๋ยวปุ๊กจะพาดูช่องรีวิวใน Viola รุ่นใหม่ น่าใช้อย่างไร ทำไมจะต้องมี นี่คือสีดำค่ะ สีดำหรูหรา ตัดกับข้างๆนะคะ จะให้ feel เป็นสีเทาค่ะ มีความเก๋ในแถบ มีความดูแบบช้อปปิ้ง sport girl แบบมั่นใจนะคะ ประมาณนี้ ละมุนด้วยหนังวัวแท้ค่ะ เป็นกระดุมน่ารักน่ารักในช่องคู่หน้า ซึ่งใช้งานได้จริงค่ะ สีถัดมาเป็นสีที่สามและเป็นสีสุดท้ายค่ะ รุ่นนี้นะคะ รุ่นใหม่ล่าสุดทรงหรูหราอันนี้จะมีแค่สามสีเท่านั้นค่ะพี่ขา นี่คือ Dove Grey ม่วงนมค่ะ ม่วงนมสีที่เราขายดีมากๆอยู่ใน texture ใหม่นะคะ ที่ต้องสั่งผลิตย้ำว่าต้องสั่งผลิตเท่านั้น เพราะนี่เป็น texture ใหม่ล่าสุดใน รีเอนไนท์ นะคะ เบานุ่มในคอนเซปต์ของความหรูหรามันเงากว่าเดิมแล้วได้เฉดโทนสีที่มีความอมเหลือบให้ดูเป็นสีใหม่มากขึ้น สีม่วงนมก็จะเป็นอีก step หนึ่งที่เพิ่มเติมความสวยนะคะ จะไม่ใช่ม่วงเดิมใน texture เดิม นี่คือม่วงนมค่ะ และแถบข้างๆจะให้ feel ของสีเทาไว้เช่นเดียวกัน ซึ่งจะเห็นว่าสังเกตนะคะ จะมีซิปข้างๆนี้ใช้งานได้จริงทั้งสองข้างนะคะ เป็นจัดเก็บต่างหากแบบนี้ใส่กุญแจรถกุญแจบ้าน อีกข้างหนึ่งไว้ใส่ มือถือ ของใช้สำคัญอีกข้างหนึ่งได้เลย และอยู่ในสีเขียวอยู่ค่ะตอนนี้ Ebony Green นี่คือสีเขียวใหม่ มันเงามาก มันเงาแบบ อมเหลือบเงาในทุกมิติที่เราหมุน เพราะว่าด้านข้างจะเห็น feel เสน่ห์นะคะ ที่ปุ๊กให้เป็นแถบสีเทาไว้ เรามาดูช่อง ด้านในพร้อมๆกันนะคะ ในแถบหนังวัวแท้ทั้งหมดนี้และปุ๊กบอกแล้วว่าปลด สายสะพายสั้นยาวเท่ากับรุ่นนี้นะคะ Viola นะคะ จะได้สายสองเส้นแบบนี้ ปลดใช้ได้สลับใช้เปลี่ยนกันได้ หรือจะมีสายรุ่นอื่นที่ทำให้ดูแปลกตาและสวยงามยิ่งขึ้นสามารถปรับเปลี่ยนใช้ได้เลยค่ะ เพราะว่าตัวล็อกเนี่ยปลดได้นะคะ แล้วก็มาเริ่มตั้งแต่กระเป๋าคู่หน้าค่ะ ก็จะเป็นตัวล็อกกระดุมแม่เหล็กแบบนี้ ลึกขนาดไหนลึกขนาดใส่กล่องแว่นสายตาแบบนี้แล้วจมลงไปค่ะ สองข้างใช้งานได้จริง พร้อมกระดุมแม่เหล็กนะคะ ไว้ปิดล็อกอีกทีหนึ่ง ลึกแบบนี้เลยค่ะ อีกทีนะคะ อย่างนี้จมลงไปเลย เรามาดูช่องด้านใน ซิปสองหัวซิปเพื่อให้พี่สะดวกใช้ในการรูดซ้ายก็ได้รูดขวาก็ได้และเก็บขอบทั้งหมดค่ะ เก็บขอบยาวแบบนี้ทั้งหมด จะเป็นชงทรงช้อปปิ้งนะคะ ที่ให้ความเก๋ใน texture เนื้อไนร่อนเกรดพิเศษค่ะ ที่ต้องสั่งผลิตเท่านั้น ด้านในจะเป็นซับในสีดำค่ะ หนากว่าเดิมนะคะ เพื่อให้ใช้งานได้ยาวนาน ใส่ประมาณแท็บเล็ตขนาดนี้ลงไปแบบรวมๆกว้างๆ ช่องด้านในอย่างที่ปุ๊กรีวิวหลายครั้งนะคะ ในของ Candy Flower เราจะมีช่องซิปคู่ขนาน อะไหล่รมดำทั้งหมดค่ะทำให้มีความหรูหราระมุนกลืนทั้งใบเลยแบบนี้ คู่ขนานคือรูดทางซ้ายมีช่องให้จัดเก็บจะใส่ book bank หรือสิ่งใดตรงนี้ได้เลย อีกช่องหนึ่งตรงนี้ก็จะเป็นซิปอีกข้างหนึ่งฝั่งตรงข้ามกันนะคะ ซึ่งมีความยาวเท่ากับพอๆกับปากกระเป๋า แล้วก็ลึกเท่ากันทั้งซ้ายและขวาค่ะแบบนี้ โอเคนะคะ และก็จะมีช่องใส่พวก ซับมัน ปากกา เจล เป็นช่องใส่จัดเก็บต่างหากที่ไม่รวมกับซิปคู่ข้างนะคะ เรียบร้อยค่ะ เราเก็บช่องใหญ่นี้ เพราะว่าฐานเนี่ยกว้างถึง ห้า นิ้วนะคะ และบุฐานไว้เรียบร้อย ฉะนั้นในวิโอลาเนี่ยก้นกระเป๋านะคะ จะไม่ห้อยไม่ย้วยไม่กองรวมกันตรงตรงนี้นะคะ เพราะว่าฐานเนี่ยมีการบุไว้เรียบร้อยแล้ว มีความหนาเกือบหนึ่งเซนเลยค่ะ สิบ ช่องการใช้งานยังไม่รวม คู่ข้างนี้ปุ๊กยังไม่ได้รีวิวนะคะ ในช่องการใช้งานที่สะดวกใช้มากช่องนี้ สะดวกใช้ในการจัดเก็บกุญแจรถกุญแจบ้านแม้กระทั่งขนาดที่ใหญ่กว่ามือถืออ่ากุญแจรถก็คือมือถือแบบนี้ใส่ได้สบายเลยค่ะ รวมๆเหลือเฟือ ซ้ายและขวาใช้ได้ทั้งสองข้างค่ะ แบบนี้ค่ะ และช่องจัดเก็บด้านหลังอีกหนึ่งเส้นทางนี้ แบบนี้ ในสีเขียวใหม่บิโอนี่นะคะ ให้ความสวยประมาณไหน หรูหรามันเงาค่ะ จะเก๋และดูทันสมัยทันสมัยมากๆค่ะ นี่คือสีเขียวใหม่นะคะอีโบนี่ค่ะ สีเขียวค่ะ สามสีเท่านั้นในราคาพิเศษพร้อมอัปเดตในตุ๊กตาพวงแถมเป็นรุ่นใหม่ด้วยนะคะ พี่ๆสนใจสีไหนทักหาพี่มินได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ